เคยรู้สึกไหมครับว่า โอ้โหทำไมช่วงนี้ความเครียดมันรุมเร้าเข้ามาจากทุกทางเลย วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันดูครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยความเครียดมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเดียวๆนะ แต่มันเป็นผลมาจากอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันซับซ้อนแล้วก็ทำงานร่วมกัน เอาละครับ หัวใจหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้อยู่ในประโยคนี้เลยครับ ความเครียดไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับ อาจจะทำให้เรามองความเครียดเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองนึกภาพตามกันดู สมมุติว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งกำลังเจอศึกหนักเลย ทั้งสอบ final งานพาร์ทไทม์ก็ต้องทำ แถมยังมีเรื่องที่บ้านที่ต้องรับผิดชอบอีก โอ้โห ความรู้สึกมันคงจะแบบท่วมท้นเหมือนแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเลยใช่ไหมครับคำถามก็คือ เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ และคำตอบของคำถามเมื่อกี้อะอยู่ในโมเดลนี้เลยครับ ที่เรียกว่า Bio Psychosocial Model ชื่ออาจจะดูวิชาการหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ มันง่ายมากเลย มันคือกรอบความคิดที่มองว่าความเครียดเนี่ยเกิดจาก 3 อย่างที่มันเกี่ยวข้องกัน คือชีวภาพ หรือร่างกาย จิตใจ แล้วก็สังคม ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนแว่นตาวิเศษอันหนึ่งที่พอเราใส่ปุ๊บ เราจะเห็นความเครียดได้ครบทุกมิติเลย โอเค เพื่อให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ เราจะมาเจาะลึกกันไปทีละส่วนเลยนะ เริ่มจากปัจจัยด้านร่างกาย หรือ the body factor ตามมาด้วยปัจจัยด้านจิตใจ หรือ the mind factor และสุดท้ายปัจจัยทางสังคม หรือ the social factor ไปครับ เริ่มกันที่ส่วนแรกเลย มาเริ่มกันที่มิติแรกเลยครับ the body factor หรือปัจจัยด้านร่างกาย ง่าย ๆ เลยครับ มันคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายและระบบประสาทของเรา ตัวอย่างมีอะไรบ้าง โห เยอะเลยครับ ตั้งแต่เรื่อง basic basic ที่เราเจอกันบ่อยๆ อย่างการนอนไม่พอ ความเหนื่อยล้าสะสม ไปจนถึงเรื่องที่ลึกลงไปอีกหน่อยอย่างฮอร์โมนในร่างกายที่ไม่สมดุล การมีโรคประจำตัว หรือแม้กระทั่งพันธุกรรมก็เกี่ยวด้วยนะ แล้วก็แน่นอน พวกสารกระตุ้นต่างๆ อย่างคาเฟอีน หรือแอลกอฮอล์ก็มีผลโดยตรงเลยครับ แล้วไอ้ปัจจัยพวกนี้มันทำงานยังไงนะเหรอครับ ง่ายมากๆเลย คือพอร่างกายเรามันล้า มันเพลีย ระบบประสาทของเรา มันจะเหมือน sensitive ขึ้นมาทันทีเลยครับ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ อะไรมากระทบนิดหน่อย เราก็จะรู้สึกเครียดได้ง่ายขึ้นมาก และที่แย่กว่านั้นคือ มันจะฟื้นตัวกลับมายากกว่าเดิมด้วย โอเค จบเรื่องร่างกายไปแล้ว ไปต่อกันที่มิติที่ 2 กันเลยค่ะ The Mind Factor หรือปัจจัยด้านจิตใจค่ะ อันนี้คือเรื่องของโลกภายในล้วนๆเลยค่ะ ความคิด อารมณ์ แล้วก็ลักษณะนิสัยของเรา ปัจจัยด้านนี้ก็มีหลายอย่างมาก ๆ เลยครับ เช่น รูปแบบความคิดของเรา บางคนอาจจะชอบคิดในแง่ลบไว้ก่อน หรือการที่เราตั้งความคาดหวังกับตัวเองไว้สูงปรี๊ดเลย ความกลัวว่าจะล้มเหลว หรือแม้แต่บุคลิกบางอย่างนะ อย่างเช่น การเป็นคนเป๊ะทุกอย่าง หรือที่เรียกว่า perfectionist เนี่ย รวมไปถึงประสบการณ์แย่ ๆ ในอดีต ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นตัวเร่งความเครียดได้ทั้งนั้นเลยครับ ดูตัวอย่างนี้สิครับ ชัดเจนมาก มันคือพลังของความคิดล้วนๆเลยนะ ลองดูนะครับ สถานการณ์เดียวกันเป๊ะๆ คือการสอบ นักศึกษาคนแรกคิดในหัวว่า ฉันต้องตกแน่ๆ ผลคืออะไรครับ ความเครียดพุ่งปรี๊ดเลย ในขณะที่นักศึกษาอีกคนคิดแค่ว่า ฉันจะทำให้ดีที่สุด ผลก็คือความเครียดมันลดลงมาอยู่ในระดับที่พอรับมือได้ เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์เดียวกัน แต่การตีความต่างกันผลลัพธ์ก็ต่างกันลิบลับเลย เอาละครับ มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะมาเติมเต็มภาพความเครียดของเราแล้วครับ นั่นก็คือ the social factor หรือปัจจัยด้านสังคม อันนี้คือเรื่องของแรงกดดันจากโลกภายนอก จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราทั้งหมดเลย ปัจจัยพวกนี้นะครับผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่หนัก เรื่องเรียนที่เยอะ ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง หรือความคาดหวังจากครอบครัวจากคนรอบตัว มันก็เหมือนกับเคสนักศึกษาที่เรายกตัวอย่างกันมาตอนแรกเลยใช่ไหมครับ ที่ต้องรับบทบาทหลายอย่างพร้อม ๆ กัน ทั้งเรียน ทั้งทำงาน ทั้งดูแลบ้าน โอ้โห กลไกของมันก็ตรงไปตรงมาเลยครับ ลองนึกภาพตราชั่งนะ ข้างหนึ่งคือภาระ คือความต้องการจากโลกรอบตัว ส่วนอีกข้างคือทักษะ คือพลังที่เรามีเพื่อรับมือกับมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งภาระมันหนักกว่ามากๆ ตราชั่งมันก็เอียง แล้วความเครียดก็จะค่อยๆสะสม ค่อยๆ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ และนี่คือไฮไลท์เลยครับ คือการที่เราจะเห็นว่าปัจจัยทั้ง 3 อย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ได้มาเดี่ยวๆ แต่มันมารวมกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่การบวกกันธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการคูณ จนเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า the perfect storm หรือพายุความเครียดที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นยังไงนะเหรอ ไปดูกันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ สูตรสำเร็จของความเครียดระดับขีดสุด มันเป็นแบบนี้ครับ เริ่มจากนอนน้อย อันนี้คือปัจจัยด้านร่างกาย บวกเข้าไปกับการตอกย้ำตัวเองว่า เรามันห่วย เราทำไม่ได้ อันนี้คือปัจจัยด้านจิตใจ แล้วก็ไปเจอกับงานก็เยอะ สอบก็ใกล้เข้ามา อันนี้ปัจจัยทางสังคม พอ 3 อย่างนี้มารวมกัน เปรี้ยง กลายเป็นความเครียดระดับมหาศาลเลยครับ อ่ะ แล้วนี่ก็คือตารางสรุปให้เห็นภาพรวมอีกทีนะครับ มิติร่างกาย ก็พวกการนอน การเจ็บป่วย ฮอร์โมน มิติจิตใจ ก็คือความคิดลบๆ ความคาดหวังสูงๆ ความกลัว และสุดท้าย มิติสังคม ก็คืองานที่หนัก ปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือส่วนผสมของความเครียด เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันนำเรามาสู่บทสรุปที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ เป็นข้อความที่อยากให้จำไว้เลย นั่นก็คือ การที่เราเครียด มันไม่ใช่เพราะว่าเราอ่อนแอ ขอย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่า ความเครียดมันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ทั้งร่างกาย จิตใจและสังคม มันประจวบเหมาะมาเจอกันพอดี พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะเลิกโทษตัวเอง แล้วหันมาทำความเข้าใจสถานการณ์ตรงหน้าได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ และก่อนจะจากกันไป อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า แล้วในตอนนี้ล่ะ มีปัจจัยอะไรบ้าง ไม่ว่าจะจากร่างกาย จิตใจหรือสังคม ที่กำลังส่งผลกับเราอยู่ เพราะการที่เรามองเห็นปัจจัยพวกนี้นะครับ มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ของการที่เราจะเริ่มจัดการกับความเครียดได้อย่างตรงจุดจริง ๆ ค่ะ